โลกวิญญาณ กับโลกมนุษย์ มีความแตกต่างกันอย่างไร นี่คือความหมาย ของ คลิปนี้ ที่ท่านทั้งหลาย กำลังจะ ได้รับฟัง ความเป็นจริงนั้นคนและสัตว์ ถ้าหาก นำมา ศึกษาและทำความเข้าใจ โดยหลัก ทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็จะเห็นองค์ประกอบ ที่เป็น กายภาพ หรือเรียกว่ารูปธรรม อยู่สี่อย่าง ก็คือ พลังงานธาตุที่รวมกันเป็นรูปร่าง เป็นสังขาร อันประกอบไปด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ พลังงานธาตุเหล่านี้ เราเรียกว่าพลังงานชีวิต โดยพื้นฐาน แต่ในความเป็นจริงนั้น สังขารที่ไม่มีใจครอง อย่างเช่น ต้นไม้ ภูเขา สิ่งปลูกสร้าง บ้านเรือน ยานพาหนะ เหล่านี้เป็นสังขารที่ปรุงแต่งขึ้นมาสร้างขึ้นมา ไม่มีใจของ มนุษย์ และสัตว์เดรัจฉาน เป็นสังขาร ที่มีใจของ เราจะขยายความของคำว่าใจ ใจในที่นี้ไม่ใช่ชีวิต แต่เป็นความรู้สึก ของชีวิต ในหลักของวิทยาศาสตร์ ย่อมต้องหาสิ่งพิสูจน์จับต้องได้ แต่การจับต้องความรู้สึก โดยส่วนใหญ่ เราใช้หลักของสถิติและคเนว่า ซึ่ง นั่นคือความสงสัย ของผู้คนจำนวนมาก นี้เราพูดถึงร่างกายสังขารที่ใช้หลักของวิทยาศาสตร์ เข้ามาศึกษาองค์ประกอบ ของร่างกาย ฉะนั้นการจำแนกร่างกายโดยหลักวิทยาศาสตร์สามารถจำแนกได้อย่างแยบคายละเอียด สร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ ซ่อมแซมให้ดีขึ้นก็ได้ เสริมให้ดีก็ได้ แต่สุดท้าย ก็ต้องเป็นไปตามนั้น คำว่าเป็นไปตามนั้นก็คือสัจธรรม คือความจริงของโลก ความจริงที่พูดถึงการเกิด ความจริงที่พูดถึงการจะต้องแก่ตามวันเวลา หรือเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานั้นๆ ความจริงที่จะต้องทุกขเวทนา ในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ในกองสังขารนั้นๆ อันเกิดจากการสึกหรอจากการใช้งาน หรือเหตุใดๆก็ตามแต่ ที่เราเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ความจริงที่หมดสภาพใช้การไม่ได้ ก็คือสังขารนั้นไม่มีใจครองอีกแล้ว เราเรียกว่าศพ โดยหลักวิทยาศาสตร์ เราพิสูจน์เรื่องราวชีวิตของคนและสัตว์ ได้ถึงตรงนี้ ท่านทั้งหลายว่าจริงหรือไม่ เพื่อนรักจังเลย เขาจะเห็นเราทุกที่ไหม แม้ในสังขารที่ไม่มีแบบเดิม เช่น เป็นดวงวิญญาณล่องลอยอยู่ มีร่างกายที่โปร่งใสอาศัยพลังงานเคลื่อนที่อยู่แค่สองส่วน ก็คือพลังงานที่เป็นความทรงจำ พลังงานที่เป็นธาตุสิบแปด เราเรียกว่าที่เคยมี ที่จำได้ ที่ผูกพัน ที่ยึดมั่นถือมั่น แต่มันไม่มีตัวตนให้คนเห็น เพราะไม่มีตัวธาตุที่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟให้คนเห็นอีกต่อไป เรื่องราวของวิญญาณก็เลยกลายเป็นเรื่องราวของความลี้ลับ โลกวิญญาณก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่า โดยมีทัศนคติที่แตกต่างกัน มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป ก็เลยเกิดหลายกลุ่มหลายมุมมอง นำเรื่องราวของดวงวิญญาณหรือโลกหลังความตาย โลกวิญญาณ บ้างก็นำมาเป็นหลักแสดงตัวเองว่าเป็นผู้รู้ แล้วก็แสวงหาทรัพย์จากการแสดงตัวนั้น เป็นเจ้าลัทธิบ้าง หรือแสดงอะไรมากกว่านั้น แต่ก็ไม่สามารถจะยืนยันในความเป็นโลกวิญญาณนั้นอย่างแท้จริงได้ แล้วคนที่บอกว่ารู้ทุกเรื่องนั้นเห็นทุกอย่างนั้น ก็มีความเป็นไปโดยสัจธรรม ให้เราเห็น หลายๆผู้คนที่แสดงความเห็นแสดงว่าเป็นผู้รู้ทุกอย่าง ก็เจ็บไข้ได้ป่วยให้เราเห็น แล้วก็ตายให้เราเห็น และเราก็ไม่รู้อีกเลยว่าเมื่อสังขารเขา ถูกนำไปเผาไฟทิ้งแล้ว หรือนำไปฝังไว้ในที่ใดแล้ว ตัววิญญาณที่เขาบอกว่าเขารู้ ของเขาเอง จะไปอยู่ณถิ่นแดนใด ท่านทั้งหลาย โลกวิญญาณ ถ้าเราจะ แสดง สิ่งที่มันสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกในหลักเหตุผลที่เป็นเฉพาะ ก็น่าจะใกล้เคียงที่สุด สำหรับความเป็นเราเป็นท่านทั้งหลาย ก็คือ โลกที่เราฝันเห็นทุกวัน โลกที่มีสีสันเหมือนกับ ทุกอย่างบนโลกมนุษย์ โลกที่มีเรื่องราว คล้ายๆหรือจะแบบเดียวกัน กับที่เราเป็นอยู่บนโลกมนุษย์ เพียงแต่ มันจับต้องยืนยันไม่ได้มันเป็น ชั่วขณะเพราะตอนที่เราไปโลกวิญญาณเราไปแค่ชั่วขณะแค่เราหลับฝัน สิ่งหนึ่งที่พวกท่าน น่าจะ โหยหาเลยโดยเฉพาะวิญญาณทุกดวงวิญญาณผู้ที่ตกหล่นคือร่างกายนั้นไม่มีอีกแล้วต้องเป็นวิญญาณแน่นอน เขาจะโหยหาแสงของดวงอาทิตย์ แบบที่พวกท่าน ที่ยังไม่ตายได้เห็นทุกวัน เขาจะโหยหามวลมิตรเพื่อนพ้อง ซึ่งขณะตอนที่เขาเป็นมนุษย์อยู่ หลายคนเอาเปรียบ เอาเปรียบเพื่อนพ้องมวลมิตร เอาเปรียบคู่ชีวิต เอาเปรียบผู้มีพระคุณ เรียกง่ายๆคือเห็นแก่ตัว แต่พอวันหนึ่งเขาไปอยู่ในโลกที่ มันมองไปที่ปลายฟ้า แม้แต่มองหาดวงอาทิตย์ยังไม่เจอ แล้วก็ต้องเพ้ออยู่คนเดียวโดยลำพัง สิ่งที่เขาเคยเอาเปรียบอยู่ มันจะเติมเต็มความเศร้า ความทุกข์ ความอาดูรเดียวดาย ความเหงาที่ไร้คำอธิบาย เราเรียกความเหงาชนิดนี้ว่าทุกขโทมนัสสุปายา คือลึกซึ้งเกินกว่าจะนำมาเล่าได้ ในความเป็นจริงทุกขโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกข์เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจ เป็นความทุกข์ทางใจ มันก็ยากอธิบายอยู่แล้ว แต่มันก็ยังน้อยกว่าทุกข์ของผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณโดยลำพังอย่างโดดเดี่ยว มีความทุกข์นั้นทวีคูณเป็นหลายเท่า ถ้าหากจะต้องเปรียบเทียบโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ หรือโลกแห่งความจริงที่พวกเราทั้งหลายได้ยินเสียงกันอยู่ ได้มองเห็นกันอยู่ มันก็ง่ายๆเลย ก็คือโลกที่เราเคยอาศัย โลกที่ต้องอาศัยปัจจัยสี่ โลกที่มีดินน้ำลมไฟ เป็นสังขาร นี่คือโลกมนุษย์ โลกของมนุษย์และสัตว์ เราเรียกว่าโลกแห่งความจริง จริงในที่นี้เป็นจริงของเรา จริงในโลกธาตุ แต่ไม่มีความจริงชนิดหนึ่ง จริงโดยพระสัทธรรม คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือมันไม่เที่ยงจริงๆ มันเป็นทุกข์จริงๆ ทรมานมาก ทนได้ยากเหลือเกิน และมันไม่ใช่ของผู้ใด มันไม่มีตัวตน มันเอาเป็นเหตุผลว่าเป็นเรา เป็นเขา เป็นใครอะไรไม่ได้เลย จริงๆ มันคือเทวทูตที่หมุนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่น เกิด แก่ ตามกาลเวลา แล้วเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกขเวทนา ตามสภาพสังขาร แล้วก็ทรมาน สังขารนั้นแดดินกลับคืนสู่สภาพดินกลับสู่ดิน น้ำเป็ดกลับสู่น้ำ พลังงานทั้งหลายแยกออกจากกันไป เรื่องราวของคนและสัตว์นั้นก็หายไป เปรียบเหมือนคลื่นที่ไหลมากระทบ คลื่นที่กระทบฝั่ง ที่ถาโถมมากระทบฝั่ง ลูกแล้วลูกเล่า ก็ไม่แตกต่างจากวัฏสงสารของการเป็นว่ายตายเกิดที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นอย่างนี้อยู่ประจำประจำ ดังนั้นเรื่องราวของวิญญาณและเรื่องราวของสังขารในโลกมนุษย์ เป็นเรื่องราวที่เชื่อมต่อกันได้ ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ เพียงแต่ท่านทั้งหลายจะให้ความหมายให้ทัศนะ ส่วนตัวแล้วเข้ามาเรียนรู้เรื่องของโลกของความรู้สึกอย่างไร ฉะนั้นขอจำแนกความ ในเนื้อหานี้ว่า โลกที่มีแต่ความรู้สึกและความทรงจำ โลกที่ทำอะไรไม่ได้ โลกที่ไร้กาลเวลา เป็นโลกที่มีชื่อว่าโลกแห่งวิญญาณ โลกที่มีกาลเวลา ที่ต้องวิ่งไปแข่ง เพราะมันมีกองสังขารมีความเป็นไปของกองธาตุเพราะธาตุนั้นมีกาลเวลารวมกันอยู่ชั่วขณะและแยกจากกันเมื่อหมดเวลา โลกที่ต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้า วิ่งไปให้ทันเวลา โลกที่มีเวทนาจากการดำเนินชีวิต โลกที่มีความคิดนานาทัศนคติแสดงความเป็นใหญ่แข่งขัน ด่าทอหรือรักใคร่กันก็ช่างช่างแต่ โลกที่ต้องจากกันด้วยคำว่าเสียใจเสียดายเสียใจจังเลย โลกที่มีความหมายแค่ส่งกันที่ป่าช้า โลกที่บอกว่านี่ไงฉันเป็นอย่างนี้นี่ไงฉันเป็นอย่างนั้น โลกที่ใช้เวลาน้อยนิด และมวลมิตรทั้งหลาย ชายหญิงแม้จำกันได้ ก็ส่งกันได้ เพียง ป่าช้า
มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใหญ่ มีไป ตัณหาหน่วงหนัก หน่วงช้างหน่วงไว้ ฉันไป มิได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้น ท่านผูก ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสริงคาร จงสละเสียเถิดจะได้ไป นิพพาน ข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการ แก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเหม็น เอ็นใหญ่ เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันมันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยคม ทั้งตัว คนคิ้วก็ขาว ในตาก็มัว เส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาเว้าวอกดูหน้าบาดสี จะลุก ก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรย เกสรจะเข้า ที่นอน ภาวนาพระอานินจัง พระอานัตตา เราท่าน เกิดมา รังแต่จะตาย ผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น มีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผู้รัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่า ผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้ แล้วกลับ อยู่แต่ ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงมา ยื้อแย่ง กันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียรายแผ่นดิน แรงกามากิน เอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้น มินาน บ่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขา จับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกวัน เห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้หากัน มนุษย์ เราเอ๋ย อย่าหลงนักเลยบ่มีเป็นแก่นสาร อุตสาห์ทำบุญ คำจุนเอาไว้ จะได้ไป สวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจะได้เข้าพระนิพพาน อาหัง วันทา มิสัมปโส อาหัง วันทา มินิพานาปัจจโย